เงียบแท้ มีสนอยู่เด้ล่ะ ปลาหยัง ปลาพี่น้องปลาอีหลีครับผมครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนแรงๆครับ มาเบิ่งรอบมันห้อยคนยกคือห้อยปลาดันขึ้นใช่ไหมพี่น้อง นี่ไหม คนยกหรือว่าปลากระทุ่งขึ้น เนี่ย น่าสงสัยครับผม มันคนให้มันป่าเห็นดิ บ่ได้เบิ่งสองสามมือเลยเด้ล่ะสิมีปลาเข้าอยู่บ่ เงียบๆมันคนให้มันป่าให้มันหยัง คือกระทุ่งขึ้นจังซี่ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นก่อน คือเงียบแท้ มีสนอยู่เด้ล่ะ ปลาหยัง ปลาพี่น้องปลาอีหลีครับผม อืม ไอสูบครับผมโอ้ไอสูบใหญ่ พี่น้องโอ้โห อุ้ย มันสิมากัดปลาตัวนี้แท้หัวมันออกนี่พี่น้อง แต่มันเข้ามานี่ครับผม โอ้โห ไอสูบใหญ่กับข้าวเย็นเรามาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาตัวนี้กับหัวค้าอยู่พี่น้อง ก็ว่าอยู่แสดงว่ามีปลาแลนอยู่พี่น้อง นึกว่าแต่คนยก เออ หมันหมานครับผมวันนี้ เอา กระสูบใส่โลครับ ยังมีตัวยังมีตัวพี่น้อง แน่นอนครับผม โอเคครับผมยามแรงๆพี่น้องมื้อนี้มาใส่มอง ว่าสิมาลองใส่เบิ่งสิมีแนวถือบ่ รอบกลับไปเบิดแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้อง ผมละว่าไม่ได้เป็นคนยกเอา ปลาสองสามตัวครับผมปลาใหญ่มาตัวหนึ่ง เบิ่งคือสิมากัดตัวนี้ละเบิ่งทรงนี่ แต่ว่ากะมันหมานแล้วครับ กระสูบใส่โลพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวไปเอาปลาออกกันครับผมบัดนี้ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนแรงๆครับ เป็นยังหมานเฮาอีกแล้วพี่น้อง รอบหมานปลาใหญ่อีกแล้วครับ <laughs> พอดีเอาถุงปลามา ขึ้นมาสิว่าเข่าดอกยามไปก่อนนะนี่กับว่าเข่าครับผมสองสามมือขึ้นหลังก็เลยเซ่ถิ่มไป แสดงว่าเพื่อนนี่หัวแต่เข่านี่ละ แต่เข่าตั้งมือใดล่ะคือมือสองมือละพี่น้อง กระสูบ กระสูบจุดครับ โอ้น่าจะไซโลได้ครับตัวนี้ ไปทอดแล้วตัวพี่น้อง มาแต่แม่นคนยกเด้อวะเพราะว่ามาล่าสุดเขาเจ้ามาไล่ลอยยามเอาพี่น้องมือเฮ็ดไอ้ มองนี่ผมหักเบิด มาลอยดึงขึ้น เอาให้ปลามามันหมาแล้วล่ะพี่น้อง แล้วแรงแล้ว กับไอ้ปลาขาว สองสามตัว ปลาขาวหน่อย น้ำมันลดครับ ปลาไม่อยากสิเข่าปันใด กับปลาขาวอีกสองสามตัวไอ้สองตัว ปลาขาวคุยลำ ตัวงามๆเนี่ยทอด แซ่บ เออได้กับข้าวแล้วตัวพี่น้อง ออกมาครับผม สิมาใส่ด่างครับผมพี่น้องก็เลยแบะมาเบิง โอเคครับ มันๆคือเก่าครับผมแรงนี่เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปใส่รอบแล้วก็จะไปใส่มองก่อนพี่น้องเอามองมานำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้าครับสวัสดีครับ